แฮมแฮมสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะวันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของข้อห้ามที่ผู้เล่นใหม่ห้ามทำนะครับเน้นคำว่าห้ามทำนะ ไม่ใช่ให้ทำนะเว้ยจริงเป็น 5 หัวข้อนะครับผมที่ผมกรองมาว่าเอ้ยถ้าเพื่อนๆทำทั้งหมด 5 หัวข้อเนี้ยมันทำให้ดีของเพื่อนๆเนี่ยโตช้า หรืออาจจะแบบเหมือนคล้ายๆกับว่าพลาดโอกาสอะไรบางอย่างไปนั่นเองนะครับก็ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับกับสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับใครที่สนใจเติมเกม Summoners War ถูกกว่าเติมเองนี่นะครับ clastopup ลิงก์อยู่ข้างล่างนะจ๊ะแล้วก็ใครที่สนใจนะครับในเรื่องของการจ้างพาฟาร์มทำทีมฟาร์มนะครับรวมถึงในเรื่องของการตี RTA หัวข้อต่างๆเนี่ยสามารถที่จ้าง YM Surf Farm ลิงก์อยู่ข้างล่างได้นั่นเองนะครับ โอเคครับผมมาเรื่องของข้อห้ามกันก่อน แล้วเราจะบอกเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องห้ามนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับผมก็คือห้ามปั้น monster มั่วนั่นเองครับคือต้องอธิบายก่อนครับว่าทำไมเราถึงห้ามปั้น monster มั่วคือการปั้น monster เนี่ยจริงๆต้องบอกก่อนว่าปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้างง่ายแหละมันใช้ scroll ขาวเนาะ การปั้น monster คืออาจจะเป็นการเอา monster ตัวหนึ่งขึ้น 6 ดาว หรือเป็นการเอาเวขั้น 2 ก็ตามนะครับผมถ้าในกรณีที่เราขึ้น 6 ดาวแล้วเราอาจจะต้องใช้ทรัพยากรอย่างพวก scroll ขาวเยอะหรือ monster เยอะครับเราอาจจะเสียทรัพยากรตรงนี้ไปแล้วก็ถ้าเป็นเอาเวขั้น2เนี่ยเราก็อาจจะเสียในเรื่องของ energy หรือที่เราเรียกกันว่าEXP ไปนั่นเองครับดังนั้นเนี่ยถ้าในกรณีที่เราปั้น monster มั่วๆตรงเนี้ยครับมันจะเสียตรงนี้ไปเยอะมากพอมันเสียไปเยอะแล้วเวลาที่เราได้ตัวสำคัญจริงๆอ่ะที่ทำให้ ID ของเราโตในช่วงเวลาสั้นๆนะครับผมอ่ะถ้าเราได้ตัวนั้นมาปั๊บอย่างเงี้ยครับแล้วเราจะปั้นขึ้น 6 ดาวเนี่ยมันปั้นไม่ได้เว้ยเพราะว่า scroll หรือทรัพยากรของเรามันหมดแล้วนั่นเองนะครับหัวข้อแรกเนี่ยผมให้ความสำคัญมากเลยนะเกี่ยวกับเรื่องของการปั้น monster นะครับผมจริงๆผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของไทม์ไลน์การทำ monster ขึ้น 6 ดาวไปแล้วเรียบร้อยเพื่อนๆสามารถไปหาดูได้ แต่มันเป็นชุดข้อมูลเก่าก็สามารถที่จะใช้อ้างอิงได้เหมือนกันนั่นเองนะครับอันนี้หัวข้อแรกนะห้ามปั้น monster มั่วนั่นเองนะครับ ต่อไปครับผมก็คือหัวข้อที่2ครับก็คือห้ามตี rune มั่วนั่นเองฮะคือปัจจุบันเนี้ยแน่นอนครับเรามีทีมฟาร์มที่ค่อนข้าง on around เนาะดังนั้นเวลาเราฟาร์มได้มาเนี่ยเราก็จะแบบเฮ้ย rune นี้สวยจังเลยอย่างเงี้ยเราจะลองตีดูนั่นเองครับซึ่ง <coughs> บอกก่อนนะครับว่าไอการตี rune เนี่ยมันไม่ได้ผิดหรอกเพื่อนๆแต่ว่าช่วงแรกอ่ะเราใช้เงินเยอะมากคือเราจะใช้เงินอ่ะจากการตี rune ของเราเนี่ยเยอะจริงๆพอเราใช้เงินเยอะจากการตี rune มากๆเนี่ยมันทำให้ตัวของเงินของเราเนี่ยร่อยหรอเนาะเอาง่ายคือหามา10 บาทใช้ไป15 บาทเงินก็เลยไม่พอใช้นั่นเองครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่เพื่อนๆจะตี rune เนี่ยเพื่อนๆโฟกัสก่อนว่า เพื่อนๆฟาร์มหา rune อะไรที่ต่างยกเคสแล้วกันเนาะตอนนี้ผมฟาร์มหา rune ตัวของ swift ผมหาต้องการ rune ฉับไว ทีนี้พอผมได้ rune ฉับไวมาเสร็จผมจะตีดูก่อนว่าเอ้ยออฟที่ผมตีเนี่ยได้ใช้ไหมแล้วเวลาตีเนี่ยให้เราตีแค่บวก3พอนะครับผมเริ่มจากการตีบวก3ไปก่อนแบบนี้ตีมันจะมีระดับขั้นว่าบวก3บวก6บวก9แล้วก็บวก12แต่ผมแนะนำให้ตีในเรื่องของบวก3ไปก่อนสมมติว่า เราตีตรงปุ๊บเราได้บวก3มาใช่ไหมเอ้ยค่า speed โอเคนะเราอาจจะลองตีเป็นบวก6ดูก่อนเราตีเสร็จปั๊บอย่างเงี้ยเฮ้ยค่า speed เราอยากได้ค่า speed แบบ3ครั้งเลยถ้ามาลงอย่างอื่นเนี่ยเอ้ยอันนี้เราไม่ต้องการละเรากดขายครับเราจะเสียตัวของ mana เนี่ยน้อยนะครับเวลาที่เราตี rune ตรงเนี้ยเราจะเสีย mana น้อยมากแล้วก็ถ้าเป็น rune อื่นๆที่เราไม่ได้แบบโฟกัสหรือเราไม่ได้ใช้อย่างเช่น rune stun ผมต้องการโฟกัสที่ตัวของ swift เนาะผมต้องการฉับไวผมไม่ต้องการ rune อื่นให้เราปล่อย rune อื่นไว้ก่อนทำไมในช่วงแรกเราถึงต้องปล่อย rune อื่นแบบนั้นด้วย คือเราฟาร์มมาเนี่ยเราจะมี rune หลากหลายที่แบบได้ใช้แหละแต่ทีเนี้ยการลำดับการใช้งานของ rune แต่ละเม็ดเนี่ยหรือแต่ละชนิดเนี่ยมันไม่เหมือนกันพอเราใช้งานไม่เหมือนกันการที่เราตี rune ไปเยอะๆเยอะๆเยอะๆเนี่ยมันทำให้ตัวของบาง rune เองอะที่เราไม่ได้ใช้แล้วเรากดขายทิ้งเนี่ยเวลาเราขายทิ้งอะเงินการตีเงินกับ rune อะไรพวกเนี้ยมันอาจจะไม่ค่อยสมเหตุสมผลกันสักเท่าไหร่มันทำให้เราเหมือนคล้ายๆกับเปลืองเงินตีเปล่าอะ rune เนี้ยเป็นแบบ rune ที่แบบเปลืองเงินน่ะตีไปก็เปลืองเงินอะไรประมาณนั้นเป็นต้นนะครับดังนั้นเนี่ยให้เราโฟกัสเฉพาะ rune ที่เราจะใช้งานนะครับใช้งานเม็ดไหนหรือชนิดไหนเนี่ยให้โฟกัสเม็ดนั้นตีเม็ดนั้นเป็นสำคัญก่อนพอเราแบบตีไปถึงจุดหนึ่ง ID เราเริ่มโตแล้วเราค่อยไปบวก rune ที่เหลือว่า rune นี้สมมติผมโฟกัส swift แหละตอนนี้แต่ในอนาคตผมโฟกัสในเรื่องของ stun พอผมโฟกัสในเรื่องของ stun เสร็จเราก็ค่อยมาไล่ตีดูว่าไอตัวของ stun เนี่ยที่เราเก็บไว้ตั้งแต่อดีตเนี่ยจนตอนเนี้ยเรามีกี่เม็ดแล้วเราต้องการออฟประมาณไหนเราค่อยๆทยอยตีครับถ้าเราใช้เทคนิคเนี่ยครับเงินเพื่อนๆจะมีติดตัวตลอดเลยนั่นเองครับผมก็มันจะแบ่งเป็น2หัวข้อเนาะก็คือโฟกัสที่ rune ที่เราใช้งานก่อนนะครับแล้วก็ ตีเฉพาะแบบ rune ที่ตีเฉพาะแบบบวก3ขึ้นไปบวก3ออฟตรงสายประมาณนึงแล้วก็ตีบวก6ตรงสายประมาณนั้นค่อยตีบวก9ถ้ามันไปต่อได้ก็ค่อยๆตีบวกไปถึง15ถ้ามันไปต่อไม่ได้ก็ให้เบรกตรงนั้นสมมติว่าตีบวก3ไปบวก6แล้วไปต่อไม่ได้ก็ขายทิ้งเลยนั่นเองครับประมาณนี้มันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีเงินใช้มหาศาลมากนะผมอย่างของผมเนี่ย เงินจะปาไป 2,000 M แล้วเพื่อนๆคือผมก็ใช้เทคนิคนี้เหมือนกันนะแต่ว่า ID ของผมมันโตมันก็ค่อนข้างที่จะหาเงินไม่ได้ยากมากนะเพราะว่า rune ที่ใช้งานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยในช่วงแรกๆอ่ะ rune มันได้แบบใช้งานเยอะแหละแบบ rune มันแบบ rune ก็สวย rune ก็นั่นนี่อย่างเงี้ยมันได้ใช้งานเยอะจริงๆแต่เพื่อนๆก็อย่าลืมโฟกัสในเรื่องของ rune ด้วยครับ rune สวย rune เยอะจริงแต่ว่าตี rune ให้มันเหมาะกับ ID นะณช่วงเวลานั้นน่ะจะดีที่สุดนั่นเองนะครับหัวข้อนี้จะอธิบายเยอะหน่อยครับเพราะว่าคนเนี่ยพลาดไปเยอะมากแล้วก็ปัญหาของหลายคนก็จะแบบเงินไม่พอ <laughs> ก็เป็นหัวข้อนี้แหละครับที่แบบเพื่อนๆพลาดกันไปเยอะจริงๆเงินไม่พอนะครับผมต่อไปครับหัวข้อที่3ครับห้ามใช้เพชรเล่นคำว่าห้ามใช้เพชรเล่นคือตอนแรกๆเนี่ยหลายคนก็จะแบบอุ้ย เพชรไอ้ตรงเนี้ยนะครับผมไอ้ที่มันเป็นคริสตัลสีแดงตรงเนี้ยครับผมไอ้เพชรจากตรงเนี้ยจริงๆอ่ะในเกมของ Summoners War เองอ่ะมันก็มีวิธีที่ได้หลากหลายเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นการไต่หอการทำ quest นะครับหรือการตีกิลหรือจากกิจกรรมเองก็ดีครับผมไอ้ซึ่งพวกเนี้ยมันได้เพชรมาค่อนข้างเยอะเนาะอย่าง ID เด็กๆเองเนี่ยมันได้เพชรเยอะมากทุกคนมันได้เพชรเยอะจริงแต่ว่าเราอย่าชะล่าใจในกรณีที่เราเพชรเยอะขนาดนั้นเพราะว่าการที่เราเพชรเยอะเนี่ย คือในอนาคตเนี่ยมันได้ใช้เพชรเยอะกว่านี้แน่นอน 100% นะเพื่อนๆไอ้เพชรที่เพื่อนๆมีในช่วงแรกๆอ่ะยังไงก็ไม่พอครับคือเพื่อนๆก็พยายามแบบเก็บเพชรไว้พยายามเอาเพชรเนี่ยมาซื้อตัวของ Energy มาซื้อตัวของแบบจี้ที่ผมใช้เมื่อกี้เนี่ยกดเครื่องหมายบวกไปเนาะมันก็จะมีจี้ตรงนี้ครับเอามาฟาร์มเอามาหาแบบมาหา rune มาทับพัฒนา ID ของเรานะครับผมอ่ะทีเนี้ยหลายคนก็จะไปพลาดกันตรงที่ว่าเราจะเอาเพชรเนี่ยในการเปิด scroll เพื่อนๆอันนี้ผมเห็นคนพลาดเยอะมากนะผมอ่ะคือ ตัวของ scroll เนี่ยไอ้ตรงนี้ครับมันจะใช้คำว่า summon ด้วยเพชรไอ้ตรงนี้เห็นไหมบางคนก็แบบอุ้ยอยากได้ตัวดีๆจังเลยกด10ครั้งไปเสียไป680อย่างเงี้ยเป็นต้นอันนี้เป็นเหตุผลหลักที่คนชอบแบบชอบพลาดกันตรงนี้นะครับผมอ่ะประมาณนั้นแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมร้านค้าปาวานนะครับอันนี้ร้านค้าตรงนี้ผม จะไม่เหมือนของเพื่อนๆนะเพราะผมใส่ skin ของวอลนะครับนี่ เนี่ย original เป็นแบบนี้นะครับอันนี้ของผมเป็น skin ของวอลนะ ผมได้มานะครับผมซื้อมาในกรณีที่รีร้านค้าปาวานตรงเนี้ยเพื่อนๆจะกด3เพชรใช่ไหม ไอเทคนิคเนี้ยมันดีในช่วงประมาณนึงอยู่แต่ว่าผมแอบไม่ค่อยเชียร์ถ้าคนที่บริหารเพชรไม่ดีพอตรงเนี้ยแอบเปลืองไปหน่อยคือการรีร้านปาวานเนี่ยเราจะรีหาพวก scroll ขาวเพื่อที่จะเอา scroll ขาวเนี่ยมาเปิดหา monster แล้วเอา monster ไปปั้นขึ้น6ดาวนะครับผมแล้วก็รีหาในเรื่องของเศษ monster พวกนี้นะครับแล้วก็รีหา rune รีหา scroll ส้มอย่างเงี้ยครับซึ่งถ้าคนที่บริหารตัวของเพชรดีๆเนี่ยแน่นอนครับมันคุ้มค่าแหละมันเป็นอะไรที่คุ้มแต่ว่าถ้าเป็นผู้เล่นเริ่มต้นเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าเอ้ยอันไหนมันคุ้มค่ากับอันไหนไม่คุ้มค่าบ้างดังนั้นเนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าไอ้เทคนิคตรงนี้เนี่ยเป็นเทคนิคที่มันเหมาะกับคนที่มีประสบการณ์ใครที่เป็นมือใหม่ผมยังไม่ค่อยอยากจะเชียร์ให้ทำสักเท่าไหร่นะครับผมอันนี้เป็น phase ที่2เลยนะครับผมแล้วก็ phase ต่อไป phase ที่3ก็คือจะเรื่องของร้านค้าร้านค้าเนี่ยมันจะเป็นร้านค้าธรรมดาเนาะซึ่งมันจะมี scroll ให้เราเลือกไงเห็นไหมจะมี scroll ให้เราเลือกจะมีของต่างๆที่ใช้เพชรในการซื้อให้เราเลือกครับเพื่อนๆอย่าไปหลงกลตรงนี้แบบ 100% มากๆนะทุกคนเพราะว่าบางอย่างมันไม่คุ้มนะครับ อย่างตัวเนี้ยไอ้ที่เปิดเนี่ยอันนี้ไม่คุ้มเลยนะครับผมไอ้พวกนี้ไม่คุ้มเลยนะครับผมที่ผมพูดมาข้างต้นเนี่ยถ้าจะคุ้มๆแบบ เน้นอันนี้คือดอกจันใหญ่ๆเลยเหมาะกับคนที่มีประสบการณ์นะไอของวัตถุดิบ craft ตรงเนี้ยครับเพื่อนๆ120เพชรเพื่อนๆอาจจะมองว่าอุ้ยมันก็คุ้มนะเราได้ rune มาช่วงแรกๆมันก็โอเคแต่ว่าเพื่อนๆอย่าลืมไปนะครับว่าพอเราฟาร์มไปถึงจุดหนึ่งอ่ะไอเศษพวกนี้จะเยอะมากเยอะแบบเยอะจริงๆอ่ะของผมแบบโคตรเยอะอ่ะ อันนี้ผม craft ไปบ้างแล้วนะมันจะเริ่มเยอะขึ้นมาเรื่อยๆครับพอมันเยอะขึ้นมาเรื่อยๆเสร็จปั๊บอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะรู้สึกว่าไอเศษพวกนี้จะเริ่มไม่ค่อยมีความสำคัญเยอะแล้วมันก็จะมีความสำคัญในเรื่องของการ craft rune นั่นแหละแต่ว่าบางทีเรา craft มามันไม่ได้ใช้ก็เยอะเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยไอตัวเนี้ยเพื่อนๆอย่าไปแบบหลงไปซื้อนะครับอันนี้ผมไม่เชียร์จริงๆนะเน้นย้ำคำว่าไม่เชียร์จริงๆเลยนะครับแต่ว่าใครที่มีประสบการณ์หรือใครที่อยากจะเติบโตเร็วไอ้พวกนี้มันทำให้เติบโตได้เร็วจริงแต่เหมาะกับคนที่ manage แล้วก็จัดสรรในเรื่องของทรัพยากรเพชรได้ดีมากๆนะครับไม่งั้นนะคือ ID ของเราก็ไม่ค่อยโตสักเท่าไหร่นะครับผมอันนี้เตือนก่อนเลยนะ ก็ส่วนมากเพชรเนี่ยจะส่วนมากจะชอบถลุงกันอยู่ 3 หัวข้อนี่แหละครับ แล้วก็เวลาที่เพื่อนๆเปิดได้ monster 4ดาวมาสักตัวหนึ่งมันจะมีตัวของแพ็คให้เราซื้อตัวของ เขาเรียกว่ามันจะมีแพ็คเพชรเนี่ยให้เราซื้อตัวของแบบ essence เนาะ essence ในการ awake เงี้ยอันนี้ก็ไม่ต้องซื้อนะไปฟาร์มเอาคุ้มกว่านะเพื่อนๆนะได้ทั้งเงินด้วยได้ทั้งตัวของ essence ด้วยนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะอันนี้หัวข้อนี้อาจจะลง detail สักเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าคนพลาดเยอะเหมือนกันนะครับเรื่องของการใช้เพชรทีนี้หลายคนก็จะสงสัยว่าเอ้ยแล้วสรุปเนี่ยการใช้เพชรเนี่ยหรือการทำเพชรเนี่ยให้คุ้มๆเนี่ยมันได้จากตรงไหนยังไงบ้างครับผมแบบทำยังไงให้คุ้มอ่ะผมมีเพชรเยอะมากเลยอ่ะ ผมว่านะสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับการใช้เพชรให้คุ้มค่าเลย ผมว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการฟาร์มเท่านั้นแหละ ส่วนอื่นผมมองว่ามันอาจจะแล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละ ID ครับผม แต่ผมว่าการฟาร์ม rune เนี่ยหรือการฟาร์มอ่ะที่ทำให้ ID ของเราโตขึ้นเนี่ยมันคุ้มที่สุดแล้วอุ้ยอันนี้สวย อันนี้ได้เรื่องเลย อันนี้ได้เรื่องเลย ในที่สุดก็ได้ใช้ <coughs> 20ผมไม่ค่อยมีนะผม นานๆทีได้นะนานๆทีได้เสริมเสริมเนี่ยการฟาร์ม rune เนี่ยมันจะทำให้ตัวของ ID เราเติบโตขึ้นเพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าถ้าเราฟาร์มสมมติเราฟาร์มที่ต่างเราฟาร์มเนาะพอเราฟาร์มเสร็จปั๊บเนี่ยเราได้ rune ดีๆมาใช้งานพอเราได้ rune ดีๆมาใช้งานเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะเหมือนคล้ายๆกับว่า มาเสริมทำให้ตัวของ ID ของเรานี่โตขึ้นเก่งขึ้นอย่างเงี้ยครับผมอ่ะหนักสุดเนี่ยเพชรเนี่ยใช้ในการฟาร์มเนี่ยใน1เดือนนะถ้าเพื่อนๆไม่ได้เป็นสายเติมจ้าจ๋าอย่างเงี้ยยังไงก็ไม่พอใช้เว้ยทุกคนเพราะว่าอย่างของผมเองอ่ะผมก็ไม่ได้เป็นสายเติมเยอะก็เป็นเติมประมาณนึงอ่ะพอแบบไปถึงจุดหนึ่งแล้วเพชรไม่เคยพอเลยครับเพื่อนๆจริงๆเพชรไม่เคยพอเลยนะครับอันนี้ขนาดผมว่าผมบริหารทรัพยากรเวลาทรัพยากรตัวของ เขาเรียกว่าไงนะทรัพยากรตัวของเพชรได้ดีพอสมควรนะยังพลาดเลยนะทุกคนนะประมาณนั้นละกันเนาะอันนี้ฝากเตือนจริงนะเพชรถ้าจะคุ้มสุดก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ การฟาร์มนี่แหละครับที่เหลือผมมองว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมอ่ะประมาณนั้นละกันเนาะเอ้ยอันนี้สวยบวก12ไปเลยคุ้มอันนี้คุ้ม ยังไงก็ได้ใช้อันนี้คุ้มคุ้มคุ้มมากช่อง2 speed นะครับแล้วออฟมันแบบประมาณเนี้ยสวยๆ ออฟแบบคือดีอ่ะคือดีมาก <coughs> แป๊บนึงเสริมก่อน regen ยัดไปเลยครับหนุ่มเฮ้ย regen 5ปัญญาอ่อนจัด8ได้เรื่องได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่ อันนี้ regen เพราะว่าส่วนมากผมไม่ค่อยเก็บแฟตนะครับผมเก็บแต่ regen อันนี้เราค่อยไปเสริมเป็นพวก crit damage ใส่ก็ได้ครับเพราะ HP มันต่ำหน่อยอันนี้เก็บไว้นะครับเผื่อได้ใช้นะครับผมอ่ะเห็นไหมถ้าผมเพื่อนๆฟาร์มเพื่อนๆก็จะได้ rune แบบนี้มาใช้งานนั่นเองนะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เพชรคุ้มค่ากับการใช้เพชรสุดก็คือการฟาร์มนั่นเองครับต่อไปครับสิ่งที่ ID เด็กไม่ควรทำนะครับอันนี้เป็น ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเน้นย้ำว่าความคิดเห็นส่วนตัวนะครับก็คือในเรื่องของการดอง scroll คือสมมติว่า ID เด็กเนี่ยเพื่อนๆแบบเฮ้ย พี่ผม เหมือนคล้ายๆกับว่าผมมี scroll ประมาณนึงเลยอ่ะผมควรจะดองหรือผมควรจะเปิดดีอันนี้ผมให้ข้อคิดแล้วกันเนาะถ้าเราดอง scroll ใน ID เด็กเนี่ยบาง monster อย่าง4ดาวหรือ5ดาวบางตัวถ้ามาในช่วงแรกอ่ะ ID ของเราจะโตได้ไวมาก ถ้าเรามาในช่วงแรก ID ของเราจะโตได้ไวมากผมแนะนำว่าอย่าดอง scroll ในช่วงแรกคือถ้ามีคือเปิดเลยก็คือไม่ต้องแบบไปสนใจว่า จะมากจะน้อยแค่ไหนยังไงก็ตามครับ scroll ส้มมีกี่ใบคือเปิด scroll ขาวมีกี่ใบคือเปิดไปก่อนเพื่อที่จะหา monster ที่เราจะเอามาเปลี่ยน ID ดังนั้นเนี่ยช่วง phase ของแรกๆของ ID เราอย่าดอง scroll ครับมี scroll เท่าไหร่ถลุงไปหมดเลย พออย่าง ID ของวันเนี่ยมันเริ่มดอง scroll เมื่อแบบ monster ของผมมันเริ่มเยอะแล้ว monster มันเริ่มเยอะประมาณหนึ่งแล้วแบบชนิดที่ว่าเปิดมาแบบพันใบเนี่ยเริ่มได้5ดาวเยอะจริงแต่5ดาวที่ได้มาเนี่ยมีแต่ตัวซ้ำๆอ่ะมันจะเริ่มรู้สึกประมาณนี้แบบว่าเอ้ย monster ของเราเริ่มเยอะแล้วนะละอันเนี้ยผมถึงจะแนะนำให้เรื่องของการดอง scroll ในช่วง phase ของแบบปีถึง1ปีแรกถึงปีที่5ปีที่4ที่5เนี่ยผมแทบจะไม่ดอง scroll เลยเพื่อนๆคือเปิดยัดเปิดยัดเปิดยัดหมดเลยครับไม่งั้นเนี่ย ID ผมไม่ได้โตขนาดนี้แน่นอนนะครับผมอ่ะประมาณนั้นละกันเนาะในเรื่องของ scroll เปิดหา scroll ที่ทำให้ ID ของเราเนี่ยมีการพลิกชีวิตหรือมีการเปลี่ยนชีวิตนั่นเองนะครับส่วนถ้าเราได้ monster ซ้ำมาอะไรพวกนี้ก็ไปแลกปีกก็ได้ครับแลกปีกตรงนี้ อาคารก่อสร้างเนาะเป็นคริสตัลตรงนี้ครับก็ใช้ monster ซ้ำในการแลกเสร็จก็ไปร้านค้าเนาะก็จะไปปีกนะครับผมตัวของตรงปีกไอ้พวกนี้ร้านค้าตรงนี้แล้วแต่ดุลพินิจของเพื่อนๆเลยว่าเพื่อนๆจะแลกแสงมืดหรือเพื่อนๆจะแลกปีกหรือเพื่อนๆจะแลกอะไรเนี่ยอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆคิดเลยนะครับซึ่งมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับอย่างของวันเนี่ยตอนนี้มันจะแลกตัวของเดมอนซะเยอะในสมมติว่าผมได้ซ้ำมาผมแลกตัวของเดมอนยาวๆเลยนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะโอเคก็เอ้ยมี scroll 5ดาวพอดีว่ะเพื่อนๆขออนุญาตเปิดดิปั๊บ ผมมีปีกพอดีไงอันนี้ผมเปิดได้ถ้าซ้ำมาผมก็แลกเดมอนอ่ะชื่อ เฮ้ยด้วงไฟว่ะได้เรื่องได้เรื่องอยู่ไม่ซ้ำอันนี้ไม่ซ้ำ จับว่า <laughs> จับว่าได้อยู่จับว่าได้อยู่โอเคได้ด้วงไฟมานะครับด้วงไฟก็เป็นอีกตัวนึงที่เก่งนะครับเอามากันแบบพวก ตัวตีแบบ ignore ตัวตีแบบ one hit kill อะไรเงี้ยครับผมเอามากันพวกนี้ได้อยู่ ด้วงไฟก็เก่งมากไม่ใช่ one hit kill สิเอามากันแบบพวกทีม creep พวกทีมศาสตร์แบบอะไรประมาณนี้ครับ ด้วงไฟก็ได้เรื่องอยู่ด้วงไฟได้เรื่องอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่าเล่นยากอยู่นิดหน่อยนะครับเล่นยากอยู่นิดนึงไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้นะแค่เล่นยากเฉยนี่ประมาณนี้ ผมเอาขึ้น6ดาวเลยครับรีบรีบ <laughs> รีบใช้รีบใช้นะผมมา ประมาณนี้ตึ๊ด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 โอเค <coughs> ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นหัวข้อที่ 4นะครับผมแล้วก็หัวข้อที่5ครับหัวข้อสุดท้ายของวันนี้นะครับผมก็คือเรื่องของการกิน monster นั่นเองนะครับเรื่องของการกิน monster เนี่ยลง detail เยอะหน่อยนะครับอันนี้ผมแนะนำสำหรับคนที่เป็น ID ที่เริ่มแบบ แอบมี monster เยอะหน่อยแอบมี monster เยอะหน่อยช่วงแรกเนี่ยเหมือนกับหลายๆคนก็ไม่ค่อยกิน monster ที่เราไม่มีหรอกเนาะแต่คนบางคนเนี่ยเริ่มแบบมี monster เยอะแล้วเราจะเริ่มรู้สึกว่าเอ้ย ตัวนี้กินได้เปล่าวะตัวนี้ทำยังไงได้วะเงี้ย คือไอตัวของ monster เนี่ยสาเหตุที่ผมบอกว่าห้ามกิน monster มั่วเพราะว่าสมมติตีด่างแล้วกันเป็น monster แสงมืดเราเปิดได้ monster 3ดาว4ดาวมาสักตัวหนึ่งอ่ะเก่งมากๆเลยอ่ะแล้วเพื่อนๆไม่รู้ว่าแสงมืดเนี่ยมันหายากผู้เล่นใหม่ส่วนมากไม่ค่อยรู้ว่า แสงมืดมันหายากเนาะเขาก็จะแบบเฮ้ยตัวนี้ดีหรือเปล่าสมมติกิมมืด สมมติอันนี้ตีต่างนะกิมมืดมันมี secret ดันอะแต่อันนี้ผมยกเคสเฉยๆเอ้ยกิมมืดเนี่ยเราได้มาเนี่ยเอ้ย ดูไม่เท่ดูไม่เฟี้ยวเลยว่ะ skill มันดูเอ๋อว่ะกินดีกว่าเงี้ยแต่หารู้ไหมว่าไอตัวของ Glimmer เนี่ยเวลาที่เอา awake ขั้น2มาเนี่ยมันเก่งมากๆเลยอะไรแบบนี้เป็นต้น ซึ่งข้อสุดท้ายเนี่ยเป็นข้อที่สำคัญมาก เพราะว่าถ้าเรากิน monster มั่วๆเนี่ยมันทำให้ ID ของเราโตช้ามากนะเพื่อนๆเพราะอะไร เพราะว่า1คือ monster บางตัวมันอาจมาจะ พาฟาร์มได้อย่างตัวของแส้ไฟอาบิเกลหรือแบบปืนกลธาตุน้ำเนี้ยมันฟาร์ม necro ได้ใช่ไหมถ้าเพื่อนๆแบบเหมือนคล้ายๆว่าได้มาแต่เพื่อนๆไม่รู้ว่าใช้งานยังไงเนี่ยเพื่อนๆสามารถกดมาดูคำว่าข้อมูล monster ได้นะแล้วก็มาคำว่าหัวข้อการใช้งานเพื่อนๆจะรู้ได้ว่าไอ้ monster ตัวนี้มาใช้งานแบบไหนยังไงบ้างนะครับผมอ่ะพอแบบสมมติเพื่อนๆได้ตรงนี้มาเสร็จปั๊บเนี่ย เพื่อนๆก็จะเก็บเข้าคลังก่อนแบบเฮ้ยตัวนี้ใช้งานตรงนี้ได้แต่เราไม่รู้หรอกว่า rune มันเป็นแบบไหนเก็บไว้ก่อนพอเก็บเสร็จปั๊บเนี่ยแล้วเรารู้เราเล่นเกมไปถึงระยะเวลาหนึ่งเราเริ่มซึมซับเกมมากขึ้นน่ะเราได้เห็นตัวนี้ผ่านๆตาเราก็จะหยิบมาปั้นเราก็จะหยิบมาทำคอนเทนต์เองนะครับผมประมาณนั้นซึ่งต้องบอกก่อนว่าไอหัวข้อสุดท้ายในหัวข้อที่5เนี่ยทำให้ ID ของบางคนเนี่ยช้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับอย่างบางคนเนี่ยสมมติตอนนั้นอ่ะปืนกลธาตุน้ำอ่ะมันไม่ได้เป็น meta ขนาดนั้นอ่ะคนก็กินไปพอกินไปปั๊บเนี่ยเริ่มมีคนแนะนำมาว่าไอ้ปืนกลน้ำเนี่ยมันฟาร์มตรงนี้ตรงนี้ได้นะแบบอุ้ยพี่ผมกินไปแล้วเงี้ยมันก็ทำให้ ID ของเราเนี่ยเสียโอกาสตรงนั้นไปเลยนะครับผมดังนั้นไอ้เรื่องการกิน monster เนี่ยผมให้ความสำคัญโคตรๆเลยนะครับผมอ่ะอยากกิน monster ที่ คือถ้าเรามี monster แล้วแบบ monster นั้นอ่ะไม่ได้แบบไม่ได้ซ้ำจ๋าๆแบบไม่ได้ซ้ำหรืออะไรเงี้ยเก็บไว้ก่อนถ้าเป็น monster ตัวหนึ่งที่ขึ้นคำว่า new เก็บไว้ก่อนนะครับผมอ่ะที่เหลือถ้ามันขึ้นซ้ำอันนี้เพื่อนๆจะกินผมก็ไม่ได้ว่านะถ้าเพื่อนๆจะกินผมก็ไม่ได้ว่าเพราะว่าคือเราไม่รู้ไงว่าไอ้ monster ตัวไหนที่จะต้องมีโอกาสปั้นซ้ำไม่ปั้นซ้ำอ่ะอันนี้อาจจะเป็นหัวข้อแบบหลักๆอย่างพวกคอนเทนต์กิลไปแล้วนะครับผมอันนี้ก็ค่อยไปศึกษากันอีกทีหนึ่งแต่ว่าถ้าขึ้นว่า monster new เนี่ยอย่ากินนะครับถ้า monster ซ้ำเนี่ยไอ้ monster พวกทรงพวกซ้ำเนี่ยเราอาจจะกินได้นั่นเองครับไม่ได้ว่ากันนะครับผมหนุ่มๆนะ ก็มีทั้งหมด5หัวข้อนะครับผมที่เป็นห่วงมากๆเลยนะครับสำหรับ ID เด็กนะ ID เด็ก5หัวข้อที่เป็นห่วงมากๆนะครับก็ถ้ามีหัวข้ออะไรเพิ่มเติมสามารถที่จะคอมเมนต์ตั้งล่างคลิปได้เลยนะครับแบบเอ้ยพี่ผมว่าตรงเนี้ยน่าต้องห้ามไปอีกวิธีหนึ่งนะตรงนี้ห้ามไปอีกวิธีหนึ่งนะอะไรประมาณนั้นเป็นต้นนะครับ